ชมสวนพันธุ์ไม้ค่ะ จ้ามาเบิ่ง ว่าสิมาเอาต้นหมากอันนั้นหมากชมพู่จ้ะ
ครับครับ
ชมพู่ ชมพู่
ต้องผูกให้มาได้
ยังบ่จ้ะ ชมพู่หมากเมา ต้นหมากเมาก็มีแล้วจ้า สวรสก็มีพุ่น สวรสต้นเท่าใดนะจ้ะ อันนี้มันสวรสบ่จ้ะ
ภาษารถที่ต้นร้อย
อ๋อมันเป็นนั่นสีใดจ้ะเนี่ย
สีเหลืองครับ
อ๋อ คืออยู่บ้านนะอยู่บ้านมีอยู่ อาดบักพริกแล้วคือดกแท้เนี่ย ใส่ปุ๋ยยังจ้ะ ใส่ปุ๋ยยังนะจ้ะคือดกแท้เนี่ย
เว้ยที่ ที่หาที่หาที่หา
อ๋อสูตรสิบห้า มีบ่จ้ะชมพู่นะจ้ะ
รถครับ
เอา <laughs> ว่าสิมาเอาชมพู่ไปปลูก ได้ไปต้นเดียวเทื่อก้อนน่ะมันติดดีอยู่ มะเฟืองหวานมะไฟหวาน บักไฟต้นเท่าใดนะจ๊ะ
อันนี้หกสิบห้าใส่ร้อย
ต้นละหกสิบห้า
ร้อยสิบใส่
อืม เอาบ่ได้หมากชมพู่เลยรอบเนี้ย ขนุน แดงสุริยา ต้นเท่าใดนะจ๊ะแดงสุริยา
ที่ห้าบาท
อันไหนก็จ้ะ
แต่ที่ห้าบาท อันนั้นช่องประเสริฐ
ชมพู่สิมาอีกตอนใดค่ะ ชมพู่สิมาอีกตอนใดค่ะ
เออเบิ่งครับเบิ่งผม ดูครับพี่ ที่ที่ที่ผมคือว่าช่วงมันอันนี้ซ่าได้มาครับ
โควิดซาก็เนาะ มังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาว แล้วเอาต้นบักเมาไปอีกบ่ หมากเมา ค่ะมาซื้อ พันธุ์ไม้ไปปลูกไว้อยู่สวน ว่าสิมาเอาบักชมพู่ก็บ่ได้ อันนี้คือสิแม่นทานตะวันต้นเนี่ย
แต่ว่านี่ครับ
มันมะเขือมะละกอมีหมดนะคะ อันนั้นต้นไม้ประดับเนาะฟังทางนั้นนะ
ดอกสปาดอกงามครับ
ได้ค่ะ ทั้งคุณ ทั้งทั้งทั้งนั้นเป็นไม้ประดับทั้งนี้เป็นไม้ยืนต้นเนาะ ก็มีหอดอันนี้ อันนี้ขายยังไงจ้ะ หนวดเสืออีหยังนะอันนี้เอิ้นหยังก็จ้ะ
อันนี้พวกเล็บพวกเข้าเข้าฤาษีครับหกหกสิบห้าบาท
เออ หนวดฤาษี อันละหกสิบห้าป่ะจ้ะ
แล้วหกสิบห้าพวกการ์ตูนไม่แขวนนี่คือกันครับ
ทุกอย่างเลยป่ะจ้ะ
พวกนี้คือกันหกสิบห้ากัน
กล้วยไม้เท่าใดเนี่ยจ้ะ
กล้วยไม้อันสี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาท
ครับพวกกล้วยไม้ คือแนวมาว่างกล้วยไม้มันมันเบิดมันไม่ได้มันเขาก็ได้จัดอยู่ตาใต้อยู่
จ้ะ ดินปลูกอีหยังนี่ปุ๋ยป่ะจ้ะ
เออปุ๋ยพวก
ไปใส่หยังนะจ๊ะ
พวกใส่กล้วยไม้ไม้ไม้ดอกไม้ประดับ
อ๋อ
ปุ๋ยจะไล่ซ่าหกเดือนสามเดือน
สูตรสิบสาม ออสโมโคส หกเดือนสูตรเร่งดอก อืม เพิ่งเคยเห็นปุ๋ยสูตรเร่งดอก
เรื่องดอกเรื่องดอกดอกดอก
ปุ่นทุเรียนก็มีด้วยจ้ะ
เดี๋ยวเรียน
ทุเรียนต้นเท่าไหร่นะจ๊ะ
ทุเรียนอันนี้ร้อยห้าสิบกว่า นั่นสองร้อย
จ้ะ สองร้อย ร้อยห้าสิบอันนั้นสองร้อยต้นใหญ่
ครับ
บ้านเขามันปลูกได้อยู่บ่จ้ะ
ไม่เจ้าเขาเจ้างามงามเขาเจ้าปลูกอยู่ เขาเจ้าเอาน้ำผมไป
บ่จ้ะ
เออของผมมันอยู่ในถุงผมมัน ต้องโตคือ
จ้ะ
ลงถึงงามเขาเจ้า
นั่นอยู่หนูเอาอัน เอาบักชมพู่ไปลงปลูกมันแตกดิดิ
เออ
แตกยอดออกดิดิแมงกินนู้นกินยอดมันเบิด
อ๋อ
แต่บัดนี้มันแตกยอดออกมาไหม
อืม
งามอยู่
เออ
กับบักเหมานี่ละเอาไปเถอะก่อน
ครับ
บางอีกก็น่าเอาอย่างอีกเนาะ
เรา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 
คนมีหอดผักกระแยง ผักกระแยงขาด อันนั้นต้นบักตูมต้นนั้นเอาบักเขือมันขึ้นต้นใหญ่ท่าน
เอาเสียเงา
อยู่บ้านมีเยอะ
อ๋อ
ต้นละเท่าไหร่นะจ๊ะ
สิบบาท ต้น
คือเสียนเอาไว้จนมันใหญ่
โอ้ต้นไงเลยต้นน้อยเลยขายออกก็ท่าน
จนออกหมากตัวเนี่ย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
มันพร้อมอันมันพร้อมเป็นหมากแล้วตอนเนี้ยเอาลงมันก็เป็นหมากแล้วเดี๋ยวนี้
เออ หมอกเลยเลย
ตัดออกอันเก็บกินลูกแรก ลูกต่อไปแตกออกบักหลายนึงอยู่บ้าน ลูกแรกมันออกลูกแรกก่อน ลิ้นจี่ฮงฮวย เพิ่งเคยได้ยินชื่อได้เนี่ย
อันนี้ที่จักรพรรดิผมก็คือ
มะขามเปรี้ยวยากก็มี
อันนี้คือ มีน้อยแดง อันนั้นคือ สีไม่ค่อยแดงสีเขียวข้างนู้น
อันนั้นเท่าใดนะจ๊ะ
ราคาเดียวกัน
ซ้ำกัน
สามสิบตัวละไปนะ
อันนั้นมันหน่วยใหญ่ป่ะจ๊ะ พันหน่วยใหญ่
เออก็จะขายเท่าตลาดไม่แน่
อ๋อหน่วยใหญ่ จากปีติดลูกนะคะ ลิ้นจี่จักรพรรดินะจ๊ะจากปีติดลูก
นี่นี่สามพัน
จากปีค่ะมันจังได้กินหน่วย
สามปี
สามปี
โอ้โหโดนครับปีปีกว่าก็ได้กินแล้วเนี่ย
จ้ะ
เพราะว่ามัน พระเจ้า
ตอนบ่จ้ะ
ตอนที่ห้า
ขั้นตอนนี้เป็นเป็นปีเนาะจังสิได้กิน
ครับ ตอนที่เป็นว่าเร็วหรอก
มะม่วงเบาใต้ สิเป็นพวงน้อยน้อยๆคล้ายๆบักม่วงปลามั้ง
เออข้าวข้าว
จ้ะ โอ้บักม่วงอันนั้นกิล่อนแม่นป่ะจ้ะ
ตะล่อน
ม่วงตะล่อน
ไม่ใช่เขาจะให้ม่วงตะล่อน
บายโบ
ม่วงน้อย
ต้นเท่าใดนะจ๊ะ
เขาที่ผ่าบาท
อืม อันนั้นแซ่บป่ะเนี่ย แต่น้อยๆมากไปเก็บกินเขาอย่างนี้มันออกตาม ตามนะหลายครับ เอาพันไว้ก็ดีแบบนี้
ว่าจะกินไม่ไหวเขาเจ้าเสียงยอดเนาะ
จ้ะ เอาพันไว้นี่ดีอยู่ต้นก็ใหญ่ ไว้ไปเก็บต้นมัน มหาชนก
มหาชนก
หกสิบห้าบาท เป็นต้นแบบนี้มันบ่เนี่ยจ้ะ มหาชนก ใกล้ๆดู
เสียง
แก้วมัน แก้วมันอ๋อในกลมๆ